รู้ไหมไฟเลี้ยวแบบนี้อาจมีความผิดต้องระวังโดนปรับต่อทะเบียนไม่ได้ไฟเลี้ยวปกติกฎหมายนะครับกำหนดมาว่าให้เป็นไฟเลี้ยวสีเหลืองอำพันนะครับและต้องมีการกระพริบนะครับส่วนจะกระพริบเร็วหรือกระพริบช้านะครับอันนี้กฎหมายไม่ได้กำหนดไว้นะครับแต่สิ่งที่ผิดกฎหมายก็คือกรณีที่1นะครับไฟเลี้ยวไม่ติดนะครับหรือว่าไฟเลี้ยวติดค้างไม่กระพริบนะครับอันนี้ผิดกฎหมายหรือถ้าหากมีการเปลี่ยนไฟเลี้ยวนะครับเป็นหลอดสีขาวสีน้ำเงินสีฟ้าต่างๆนะครับอันนี้ผิดกฎหมายเช่นกันและเวลาที่ไปต่อภาษีต่อทะเบียนรถจะตรวจสภาพไม่ผ่านนะครับและเวลาเจอด่านก็จะโดนค่าปรับนะครับดังนั้นสำหรับตัวไฟเลี้ยวนะครับควรใช้นะครับเป็นสีเหลืองอำพันและมีการกระพริบและในปัจจุบันนะครับไฟเลี้ยวที่ไม่ติดหรือไฟเลี้ยวที่ค้างเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหามีปัญหาก็คือไฟเลี้ยวไม่ค่อยเปิดนะครับใครเจอบ้างนะครับเชื่อว่าทุกคนเจอบางคนเนี่ยเจอทุกวันเลยนะครับรถที่ไม่เปิดไฟเลี้ยวมีกันเยอะมากนะครับปกตินะครับในข้อสอบใบอนุญาตขับขี่เนี่ยเขาจะบอกว่าไฟเลี้ยวเราควรเปิดนะครับก่อนถึงทางแยกก่อนที่เราจะเลี้ยวอย่างน้อย30เมตรถ้าหากเรายิ่งขับเร็วนะครับเราก็ควรจะเปิดเร็วขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าหากไปถึงใกล้ๆก่อน30เมตรแล้วเราค่อยเปิดมันจะเป็นการเลี้ยวตัดหน้านะและเวลาที่เราขับรถอยู่ควรสังเกตหน้าจอรถของเราด้วยนะครับบางคนเนี่ยเปิดไฟเลี้ยวทิ้งไว้ค้างไว้ก็มีมันสร้างความเข้าใจผิดกับเพื่อนร่วมทางนะครับอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ในการขับขี่ดังนั้นนะครับสำหรับผู้ขับขี่เองอย่าลืมตรวจเช็คนะครับไฟเลี้ยวของตัวเองอาจจะจอดรถสตาร์ทรถแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวเปิดไฟฉุกเฉินต่างๆเดินมาดูหน้ารถนะครับเดินดูหลังรถนะครับว่ามันติดครบหรือไม่หรือถ้าหากรถที่มีอาการเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บไฟเลี้ยวกระพริบเร็วผิดปกตินะครับแบบนี้แสดงว่าหลอดไฟอาจจะขาดนะครับหรือว่ารีเลย์อาจจะมีปัญหาถ้าหากรถที่เปิดไฟเลี้ยวแล้วปุ๊บไฟเลี้ยวค้างเลยที่หน้าจอไม่กระพริบนะครับอันนี้ต้องตรวจเช็คตัวรีเลย์ด้วยนะครับระบบไฟของไฟเลี้ยวนะครับสามารถเข้าไปที่อู่รถยนต์ทั่วไปให้ช่างนะครับทำการตรวจเช็คให้ได้ถ้าหากมีความผิดปกติควรรีบแก้ไขนะครับเพราะว่ามันจำเป็นมากในการใช้รถในปัจจุบันนะครับเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุนะเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองนะครับและของเพื่อนร่วมทางด้วยนะครับใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ